เวลาก็เหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ เวลาที่น้อยลงอ่ะใครน้อยลงคือเวลาของพลเอกประยุทธ์และคณะ ที่ร่วมทำการรัฐประหารมาในอดีตที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกผมก็น้อยลงน้อยลงอ่ะทำพรรคปี้พรรคน้องก็บอกผมบอกให้อย่าไปทำก็อยากจะทำ นะฮะซึ่ง เป็นหลักกลยุทธ์ โบราณเนี่ยเผาทัพเรือโจโฉเนี่ยกลยุทธ์นี้ไม่ควรเอามาใช้มัน 2,500 ปีที่แล้วนะฮะ ไปแก้ที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไปแก้ที่ภาพลักษณ์ กลยุทธ์เก่าไปใช้ล่าสมัยโบราณคำคือมันใช้มาได้แล้ว นะ ต้องเข้าใจต้องถอดกลยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามแล้วต้องเข้าใจหลัก ต้องสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือเหนือความคาดหมาย นะถ้าทำไม่ได้ การเมือง เดินการเมืองก็เดินเหมือนเดินหมากรุก พลาดหมากเดียว ล้มทั้งกระดาน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองแหละนะครับคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์คราวนี้ติดต่อกันแล้วนะฮะ3 สัปดาห์ ที่คะแนนนิยมกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะคะแนนนิยมไม่ตกต่ำเพราะอะไรไปดูในเชิงปรากฏการณ์แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
วันนี้ก็ ทางพรรค รวมไทยสร้างชาติใช่ไหมก็ได้เสนอมาแล้วนะ ว่ายินดีสนับสนุนนายก ส่วนผมในการเป็นนายกรัฐมนตรีในการ เลือก ตั้งครั้งต่อไป ผมก็เคยบอกแล้วว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นผมได้รับการสนับสนุนจากพรรคพลังประชารัฐ แต่วันนี้พรรคประชารัฐก็ได้มีการ ตกลงใจในการเสนอชื่อหัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ได้ตัดสินใจ วันนี้แล้วกันนะจริงๆก็เตรียมการไว้พร้อมควรแล้วล่ะก็ตัดสินใจว่าจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ นะจ๊ะ
เชิงปรากฏการณ์ปรากฏว่านิด้าโพล ได้รายงานคะแนนนิยมของนักการเมืองล่าสุดนะครับบอกว่าอุ๊งอิ๊งบิ๊กตู่ท้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีส่วนบิ๊กป้อมมิ่งขวัญรั้งท้าย นะครับศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบัน พัฒนาบริหาร ศาสตร์หรือนิด้านะครับเปิดผลการสำรวจประชาชนเรื่องสำรวจคะแนนนิยมทางการเมือง ไตรมาสที่ 4/2565 ทำการสำรวจกันในระหว่าง 17-22 ธันวาคม 2565 จากประชาชนที่มีอยู่ 18 ปีขึ้นไป นะครับกระจายทุกภูมิภาคนะครับระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น 2,000 อัตรา หน่วยตัวอย่าง นะครับเกี่ยวกับคะแนนนิยมทางการเมืองสำรวจ อาศัยการสุ่มตัวอย่างโดยใช้ความ น่าจะเป็นจากบัญชีรายชื่อฐานข้อมูลตัวอย่างหลักนะครับของนิด้าโพลสุ่มตัวอย่าง ด้วยวิธีแบบง่าย เก็บข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์โดยกำหนดค่าความเชื่อมั่นร้อยละ 97.0 นะครับการสำรวจบุคคลที่สนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีอันดับ1ร้อยละ 34 ระบุว่านะครับนางสาวแพรทองธารหรืออุ๊งอิ๊งชินวัตรพรรคเพื่อไทย เพราะชื่นชอบพรรคเพื่อไทยนโยบายของพรรคสามารถทำได้จริง ต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบ ผลงานในอดีตของตระกูลชินวัตร นะครับ อันดับ2ร้อยละ 14.05 ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจริงทำจริงมีความซื่อสัตย์สุจริต ทำบ้านเมืองเกิดความสงบขณะที่บางส่วนระบุว่า จะได้บริหารประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับอันดับ3นะครับ 13.25 ระบุว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับพรรคก้าวไกลเพราะต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศมีวิสัยทัศน์ และแนวคิดแบบคนรุ่นใหม่ เพราะขณะที่คนบางส่วนระบุว่าชื่นชอบนโยบายของพรรคก้าวไกล อันดับที่4นะครับร้อยละ 8.5 ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับที่5ร้อยละ 6.45 ระบุว่านะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างชาติ ก็ไปพรรคไทยสร้างไทย เพราะชื่นชอบนโยบายของพรรค มีประสบการณ์ด้านการบริหารประเทศ ขณะที่บางส่วนระบุว่าต้องการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้ามาทำการบริหารประเทศ อันดับ6นะครับร้อยละ6ระบุว่า พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวท เพราะเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจริงทำจริงมีความซื่อสัตย์สุจริต ชื่นชอบวิธีการทำงานร้อยละ7นะฮะอันดับที่7ร้อยละ5ระบุว่าอนุทินชาญวีรกุล จากพรรคภูมิใจไทยนะครับชื่นชอบนโยบายพรรคภูมิใจไทยชื่นชอบผลงานที่ผ่านมาอันดับ8ร้อยละ 2.65 ระบุว่าเป็นกรจติกวณิชจากพรรคกล้ามีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจอันดับ9ร้อยละ 2.6 ระบุว่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วจากเพื่อไทยเพราะชื่นชอบพรรคเพื่อไทยเป็นคนพูดจริงทำจริงชื่นชอบผลงานที่ผ่านมาร้อยอันดับที่10ร้อยละ 2.230 ระบุว่าจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์ เพราะชื่นชอบพรรคประชาธิปัตย์ชื่นชอบผลงานที่ผ่านมามีประสบการณ์ด้านการบริหารประเทศ อันดับที่11ร้อยละ 1.10 ระบุว่าสมคิดจาตุศรีพิทักษ์จากพรรคสร้างอนาคตไทยเพราะมีความรู้ความสามารถ มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ มีประสบการณ์ด้านการบริหารร้อยละ 4.35 นะครับ แล้วก็อื่นๆก็ได้แก่ชัชชาติสิทธิพันธ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับวันมูฮัมหมัดนอมาทา จัน กาญจนาศิลปะอาชามิ่งขวัญ นะครับมงคลกิจสุขศรีธรานนท์ เศรษฐาทวีสิน นะครับ เทวัน ลิปตะพันลบ ชวนหลีกภัย อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค นะครับ ปวีณาหงสกุลนายอานันท์ปันยารชุน ทีดร.ธีรัตน์ สำเร็จวานิชดร.สุประชัยพานิชภักดิ์และ ไม่ตอบแล้วก็ไม่สนใจ นะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่พรรคการเมืองที่ประชาชนชื่นชอบมากที่สุด ร้อยละ 42.95 ระบุว่าพรรคเพื่อไทย ร้อยละ2ร้อยละ 16.60 อันดับ2ก็เป็นก้าวไกลอันดับ3ร้อยละ 8.3 ระบุว่าไม่สนับสนุนพรรคการเมืองใดอันดับ4ร้อยละ 6.95 ระบุว่าพรรค รวมไทยสร้างชาติอันดับ5ร้อยละ 5.35 ระบุว่าพรรคประชาธิปไตยขอไปพรรคประชาธิปัตย์อันดับ6ร้อยละ 5.25 ระบุว่าพรรคภูมิใจไทยอันดับที่7ร้อยละ4นะครับระบุว่าเป็นพรรคพลังประชารัฐอันดับที่8ร้อยละ 3.40 ระบุว่าเป็นพรรคเสรีรวมไทย อันดับที่9ร้อยละ 3.25 ระบุว่าพรรคไทยสร้างไทยอันดับที่10ร้อยละ 1.35 ระบุว่าเป็นพรรค พัฒนากล้า นะครับชาติพัฒนากล้าร้อยละ 2.60 ระบุได้แก่พรรคสร้างอนาคตไทยพรรคกล้าแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคไทยภักดี พรรคประชาชาติพรรคไทยศรีวิไลแล้วก็ไม่ตอบเมื่อเปรียบเทียบกับคะแนนนิยมทางการเมือง รายไตรมาส ครั้งที่ 3/65 เดือนกันยายน 2565 พบว่าผู้ที่ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐ ไม่สนับสนุนการเมืองใดเลยในสัดส่วนลดลงในขณะที่ระบุว่าพรรคเพื่อไทยและก้าวไกล พรรคไทยสร้างชาติพรรคภูมิใจไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคไทยสร้างไทยและพรรคชาติพัฒนามีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ทำไมเป็นแบบนี้ถามว่าถ้าไปเทียบกับทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย นะครับพลเอกประยุทธ์ดีขึ้นไหม รอบนี้ดีขึ้น นะครับดีขึ้นเพราะอะไรนะครับแต่ทำไมควรจะเป็นอันดับหนึ่งนะ หลังจากเอเปกมาควรจะเป็นอันดับหนึ่งเพราะทำประโยชน์ให้กับประเทศเยอะคะแนนนิยมตกต่ำลง สาเหตุหลักๆเพราะอะไรนะครับย้ายพรรคไปอยู่พรรคของคุณพีรพันธ์เนี่ย รวมไทยสร้างชาติอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ นะครับให้สัมภาษณ์เป็นทางการทำโพลคะแนนนิยมก็ปรากฏว่าดีขึ้นมาเล็กน้อย นะครับหลังจากออกมาจากพรรคพลังประชารัฐ มาเป็นคุมบางคนคุมบางเหียนเอง ก็จะ ให้คุณพีรพันธ์เป็นหัวหน้าพรรค นะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนนะว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้แปลกใจไหมที่คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ ไปต่ำกว่าอุ๊งอิ๊งผมไม่แปลกใจอ่ะ ทำไมทราบไหมฮะเพราะในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วยิ่งบริหารยาวเท่าไหร่ คะแนนนิยมก็จะยิ่งตกลง ประกอบกับสถานการณ์จนถึงขณะนี้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถที่จะควบคุมองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นปัจจัยหลักฐานหลักของพีระมิดได้เลย นะครับจึงส่งผลทำให้ทำโพลสอบถามประชาชนมาแค่นี้ ก็ประชาชนเขาก็เชื่อว่าอุ๊งอิ๊งดีกว่า นะครับประกอบกับ การทำเรื่องนิวมีเดีย คุณส่วนจำได้ไหมฮะหลังจากวันที่30สิงหาคม ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ถูกพักการทำงานเป็นเวลา33วัน นะครับ1เดือนกับ3วันเอาว่าง่ายๆนะครับเรื่องของการชี้ขาดคุณสมบัติว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยครบรอบ8ปีหรือยัง ผมยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ผ่านแต่สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือว่าจะบริหารอย่างไรหลังจากนั้น ต่อมาพลเอกประยุทธ์ปรับรัฐมนตรีในวันที่30พฤศจิกายนพุทธศักราช2565ซึ่งการปรับรัฐมนตรีไม่แก้ไขปัญหาท้องถิ่นนะ พยายามที่จะแก้ไขปัญหาภาพลักษณ์โดยการปรับรัฐมนตรี นะแบ่งงานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับให้ไปดูแลด้านงานประจำพันธ์ นะจริงๆคนก็ใช้ได้แหละแต่สิ่งที่มันตามมาก็คือ จนถึงขณะนี้ นะที่ตั้งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่ก็ไม่สามารถแก้ไขเรื่องภาพลักษณ์ พลเอกประยุทธ์ได้ นะทำให้คะแนนนิยมตอนนี้ก็แทนที่ว่าจะดีขึ้น นะฮะก็ยังน้อยกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยอุ๊งอิ๊งนี่ไม่มีคะแนนไม่ได้สร้างผลงานอะไรเลยนะไม่ได้สร้างผลงานอะไรเลยเพียงแต่ลูกทักษิณนี่เอง นะฮะเอาละ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะตอนแรกก็อยู่อันดับ4คราวนี้ก็ขึ้นมาอันดับ2โอเคก็ยังดีขึ้นกว่าเดิมแต่พรรคการเมืองที่คนเลือกก็ไปอยู่ละท้ายๆอ่ะ คือคราวนี้เนี่ยจะไปเลือกพลเอกประยุทธ์อย่างเดียวไม่ได้ นะฮะมันเกี่ยวข้องกับปฏิริษีเกี่ยวข้องกับเขตด้วย นะฮะมันต้องมีกระแสของพรรค กระแสของคนคนคือผู้ลงสมัคร พรรคก็ต้องเป็นตัวกระแสหลักนะครับคนก็ต้องเป็นกระแสรอง พรรคและคนต้องไปด้วยกัน เกมตอนนี้นะ เวลาตอนนี้มันก็ใช้หลักพลังดูด แต่ละฝ่ายก็ดูดทักษิณก็ดูดฝั่งภูมิใจไทยก็ดูด ฝั่งพลเอกประยุทธ์ก็ดูดพลเอกประวิตรก็ดูดกันลูกเดียวนะครับแต่มันยืนอยู่บนหลักเดิม หลักเดิมที่พลเอกประวิตรขอไปให้พลเอกประยุทธ์ยังคง control เกมไว้ได้คือไม่ยุบสภาผู้แทนราษฎรถ้ายุบสภาผู้แทนราษฎรสสแตกหมดพลเอกประยุทธ์แพ้รักษาการ หมดเวลาการทำงานมีเวลาทำงานไม่เกิน45วัน นะครับสิ่งที่ตามมาสสก็ต้องสังกัดพรรคการเมืองภายใน30วันยังมีเวลาให้สสอีก15วันไปสังกัดพรรคการเมือง นะห่วงว่าง15วันแต่ต้องให้มีเวลาทั้งหมด30วันไปสังกัดพรรคการเมือง แต่พอพลเอกประยุทธ์ไม่ยุบสภา สิ่งที่ตามมาสสก็ลาออกแห่กันย้ายแต่ก็ต้องลาออกรับผิดชอบตัวเองส่วนที่เหลืออยู่พรรคการเมืองเดิม ลองยุบสภาขึ้นมานะสสจะลาออกจากพรรคฝั่งของรัฐบาลมากกว่าไปเข้าฝั่งของรัฐบาล นะนี่คือเกมที่เกิดขึ้นตอนนี้พลเอกประยุทธ์ยังคุมเกมหรือ control ซึ่งผมใช้หลักคิด ที่ผมเรียนหุ้นส่วนว่าต้องแยกกันนะ แยกกันระหว่างบริหาร กับนิติบัญญัตินิติบัญญัติปัจจุบันใครเป็นประมุขนิติบัญญัติคุณชวนหลีกภัยต้องให้คุณชวนหลีกภัยแก้ปัญหาเรื่องของสภาล่มซึ่งการต่อสู้ทางการเมืองเขาบุกในสภาทำให้สภาล่ม ทำทุกวิถีทางให้สภาล่มแล้วก็นับองค์ประชุมนับองค์ประชุมนับองค์ประชุม ทำให้สภาล่มให้ได้พอทำสภาล่มเสร็จบริหารในสภาไม่ได้ก็ มาปั่นป่วนนอกสภาเรียกร้องให้มีการ พลเอกประยุทธ์ลาออกไปขับไล่กดดันพลเอกประยุทธ์ให้พลังประชารัฐถอนตัวออกมานะฮะจากพรรคร่วมรัฐบาลเพราะพลเอกประยุทธ์ไปอยู่พรรคการเมืองใหม่แล้วนี่ ซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าพลเอกประยุทธ์เดินเกมไวจนเกินไปนะใจร้อน จริงๆมันต้องปรับท้องถิ่นก่อนเนี่ยนักเลงนำการทหารปรับเรียบร้อยเสร็จนี่นะค่อยๆปรับกำลังเวลามันจะมีถึงเมื่อไหร่ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังไม่ยุบสภา โน่นนะ7 กุมภาพันธ์ 2565 ไอ้66ทำไมอ่ะเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ นักการเมืองจะต้องสังกัดพรรคการเมืองภายในกรอบ180วันนั่นหมายความว่ากุมภานู่นนะ จะต้องสังกัดพรรคการเมืองยังมีเวลาอีกเดือนกว่าๆนะครับพลเอกประยุทธ์ออกตัวก่อนเสร็จสิ่งที่ตามมาก็คือว่า คนในพรรคพลังประชารัฐมันก็แห่ออกไปตามพลเอกประยุทธ์ส่วนหนึ่งแห่ออกไปพรรคการเมืองอื่นส่วนหนึ่ง นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ที่พลเอกประยุทธ์ มองขณะนี้จนถึงขณะนี้ยังไม่มีทางออกอ่ะที่พลเอกประยุทธ์จะหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องของภาพลักษณ์ เอาละ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์ ผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ว่า ตอนนี้เรื่องภาพลักษณ์ ลุงตู่ไปไม่รอด นะฮะประกอบกับ คะแนนนิยมมันกำลังเข้าสู่ขาลง คะแนนนิยมมันเข้าสู่ขาลงเพราะว่าอะไร เพราะใช้นิวมีเดียไม่เป็น นั่นหมายความว่าควรจะแก้ที่ไหน ต้องไปแก้ที่นิวมีเดีย นิวมีเดียได้เป็นปัจจัยสำคัญซึ่งมีหน่วยงานเยอะแยะมีกำลังมีอสมทมีกรมประชาสัมพันธ์ มีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในมีโอ้เยอะแยะตะแปะไถแม่ แต่ใช้อาวุธไม่เป็น นะครับมีหน่วยของพรรคการเมืองที่สามารถทำได้ใช้คนไม่กี่คนหรอกใช้หลักแม่นยำยุทธศาสตร์เดินปังปังปังมันก็สร้างภาพลักษณ์ขึ้นมาได้นะดูเพื่อไทยก็เป็นตัวอย่างแก้เรื่องใช้นิวมีเดียมาแก้เรื่องของ ความเชื่อมั่นความเชื่อถือเพื่อสร้างเรตติ้งพรรคจนถึงในขณะนี้นโยบายของพรรค ของคุณพีรพันธ์ยังไม่มีนะนโยบายอะไรก็ไม่รู้นะ ทำให้เกมที่เดินจนถึงขณะนี้ยังคงไม่ขาดความแม่นยำในยุทธศาสตร์ นะครับแต่ตอนนี้โอเค ลากเรื่องของการแก้ปัญหาท้องถิ่นพยายามลากพลเอกอนุพงศ์เข้ามานะฮะซึ่งก็ลองไป2รอบนะลองไปที่พัทลุงลองไปที่ เชียงรายก็ไม่สามารถทำให้คะแนนนิยมในเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นพื้นที่หลักดีขึ้นโอเคได้ตอนนี้ได้ชัชวาล คงอุดม ไปช่วยดูแลงานยุทธศาสตร์ของพรรค นะฮะของพลเอกประยุทธ์ ดูแลเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก็สุดท้ายก็ต้องหาตำแหน่งให้ลงอ่ะ นะที่สามารถที่จะ เข้ามาล้วงลูกเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นได้ นะครับ พอหลัก ทำองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับหลักทำภาครัฐ มุ่งหน้า นะครับในเรื่องหลักของนักเลงนำการทหารแม่นยำยุทธศาสตร์นักเลงนำการทหารรุกเพื่อรบเนี่ยเดินหลักนี้เข้าไปเนี่ย ทุกอย่างก็จะพลิกกลับมา แต่จนถึงขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับตัวกรุกกริกกรุกกริกช้ามัวแต่ไปเดินสายไปให้ความสำคัญในการหาเสียงรายย่อยแต่ไม่เดินเกมยุทธการให้เสร็จไปเดินยุทธวิธีไปหาเสียงหาเสียงหาเสียงแต่ไม่เดินยุทธการให้จบ นะครับตอนนี้งานยุทธการกำลังเร่งดำเนินการเดินไปผมเห็นแล้วล่ะ นะครับ กำลังเร่งปรับเข้ามาเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ได้ตั้งคนเนี่ยพอยังไม่ตั้งคนเรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่า งานท้องถิ่นมันยังไม่ได้ลงมือ เวลาก็เหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเวลาที่น้อยลงอ่ะใครน้อยลงคือเวลาของพลเอกประยุทธ์และคณะ ที่ร่วมทำการรัฐประหารมาในอดีตที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ก็น้อยลงน้อยลงอ่ะทำพรรคปี้พรรคน้องก็ผมบอกให้อย่าไปทำก็อยากจะทำ นะฮะซึ่ง เป็นหลักกลยุทธ์ โบราณเนี่ยเผาทัพเรือโจโฉเนี่ยนะกลยุทธ์นี้ไม่ควรเอามาใช้มัน 2,500 ปีที่แล้วนะฮะ ไปแก้ที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไปแก้ที่ภาพลักษณ์ กลยุทธ์เก่าไปใช้ล่าสมัยโบราณคำคือมันใช้มาได้แล้ว นะ ต้องเข้าใจต้องถอดกลยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามแล้วต้องเข้าใจหลัก ต้องสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือเหนือความคาดหมาย นะถ้าทำไม่ได้ การเมือง เดินการเมืองก็เดินเหมือนเดินหมากรุก พลาดหมากเดียว ล้มทั้งกระดาน วีรบุรุษจะกลายเป็นทรราชนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กำลังใจ จากทั่วทุกคนชาวไทย จะรักษา ให้ท่านได้คลายทุกข์ใจ ให้มีแรงผ่านพ้น จากทุกข์ทั้งปวงปลอดภัย อยู่เป็นขวัญ ของชาวไทยทุกทุกคน
อยากจะขอให้ทุกทุกคนชาวไทย เป็นกำลังใจ ให้ท่านได้คลายทุกภัย ท่านคอยเป็นแรงผลักดัน ให้คนไทยต่อไป ปกปักรักษา อยู่คู่กับแผ่นดินไทย
ขอพระองค์ทรงหายประชวร มีกำลังใจ จะสู้ต่อไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทุกคนชาวไทยช่วยส่งกำลังใจ ขอพระองค์ทรงหายประชวร มีกำลังใจ จะสู้ต่อไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทุกคนชาวไทยช่วยส่งกำลังใจ กำลังใจ จากทั่วทุกคนชาวไทย จะรักษา ให้ท่านได้คลายทุกข์ใจ ให้มีแรงผ่านพ้น จากทุกข์ทั้งปวงปลอดภัยอยู่เป็นขวัญ ของชาวไทยทุกทุกคน ให้มีแรงผ่านพ้น จากทุกข์ทั้งปวงปลอดภัยอยู่เป็นขวัญ ของชาวไทยทุกทุกคน ขอพระองค์ทรงหายประชวร มีกำลังใจ จะสู้ต่อไป ขอพระองค์ทรง จะรัก